เอาน้ำมันลงเลยเด้อพี่น้อง น้ำมันลงไปผัดเด้อ เอาน้ำมันลงไปแล้วก็ผัด เอาเครื่องพริกแกงลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ พริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยนะครับผม ผัดพริกแกงหอมได้ที่เด้อพี่น้องเด้อ ผัดให้เขาหอมเลยแหละพี่น้อง ได้ที่แล้วก็ไก่ลงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ลงเลยพี่น้องเอ้ย ไก่ 1 กิโลพี่น้อง ไก่กิโลกว่า ผัดเลย ไก่ผัดสมุนไพรนะครับผม วันนี้ ไก่ผัดสมุนไพร พี่อ้วนก็จะใส่น้ำล้างครกสักหน่อยนะครับผม ใส่น้ำล้างครกแล้วก็พี่อ้วนก็จะปรุงรสเลยพี่น้อง ผงนัว ซอสฝาเขียวพี่น้อง สักหน่อย ตามด้วยน้ำมันหอยพี่น้อง น้ำมันหอยสักหน่อยพี่น้อง น้ำตาลทรายสักหน่อยพี่น้อง เอาผงปรุงรสสักหน่อยพี่น้อง ผงปรุงรสสักหน่อย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาเดือดแรงๆ เลยทีนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยใส่ต่อ เดือดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดือด ก็จะใส่พริกซอย หัวข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดซอย พี่น้องดูเด้อ สมุนไพรต่างๆ พี่อ้วนจะใส่ ผัดเข้ากันเลยแหละพี่น้อง ให้เขาหอมที่สุด ให้เขาอร่อยที่สุดเลยแหละพี่น้อง จะอร่อยมาก หอมมาก สมุนไพรหลากหลายเลยแหละพี่น้องเอ้ย นะ เดี๋ยวรอดูสุกเด้อพี่น้องเด้อ ตอนสุก พี่น้องสุกแล้วพี่ ไก่ผัดสมุนไพรพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดูพี่น้อง สีสันน่าทานมากเลยพี่น้องเอ้ย จะมาตักเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปแกล้มเหล้าเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำพี่อ้วนแซ่บๆ นำกันเด้อ จวดๆ แซ่บๆ สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ ผัดไก่ใส่สมุนไพรพี่น้อง แซ่บมากเลยแหละพี่น้องเอ้ย น่าทานมากครับผม มาตักเอาไปเด้อพี่น้องเด้อ กับแกล้มอย่างดี ทานกับพี่อ้วนด้วย จะจวด ลอยๆ ด้วยกันเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านด้วยครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับ วันนี้ได้อาหารผัดไก่ใส่สมุนไพรนะครับผม มาทานด้วยกันแซ่บๆ กับแกล้มอย่างดี อ่ะ เดี๋ยวพี่น้อง เอาบักสองเซาสักหน่อยพี่น้องบักสองเซา แก้ข้าวพี่น้อง โอ้ของแท้เลยพี่น้องเลย โอ้พี่น้อง ผัดไก่ใส่สมุนไพร สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยกับแกล้มอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวสวยร้อนก็ดีพี่น้อง แต่เนี่ยส่วนมากจะเป็นกับแกล้มมากกว่าพี่น้อง สมุนไพรต่างๆเยอะแยะ เยี่ยม ใบมะกรูดซอย พี่น้อง หัวข่าหัวตะไคร้ซอยพี่น้อง ใส่ อะไรเหลืองๆพี่น้อง ถ้าขมิ้นพี่น้องเหลืองๆขมิ้นด้วยพี่น้องโอ้ จวดจาดเลยแหละพี่น้องแซ่บกับแกล้มอย่างดีอร่อยมาก โอ้สุดยอดพี่น้องเอาจะเกือบพี่น้อง บักสองเศร้า แซ่บครับพี่น้องเลย รสชาติได้เลยแหละพี่น้องเลยอร่อยมาก โอ้โห กินพี่น้องกินไก่ โอ้โห มือเลยพี่น้อง โอ้ จวดจัดแรงเลยพี่น้องเอ้ยสมุนไพรต่างๆตับ กึ๋น มีหมดพี่น้อง พี่น้อง สมุนไพรที่หอมมากพี่น้องเอ้ย ลองทำดูนะครับผม สมุนไพรต่างๆ อร่อยมาก เราอีสานบ้านเฮาแซ่บนัวเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บคัก โอ้ เมนูนี่ถือว่าเด็ดอีกเป็นเมนูหนึ่งพี่น้องเอ้ย เยี่ยม พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ สวัสดีครับผม